ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเบี้ยแก้รุ่น 3 นะครับของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับรุ่นที่ผมถืออยู่ในมือนะครับ ก็จะเป็นเบี้ยแก้รุ่น 3 มหาเศรษฐีมีทรัพย์นะครับ พุทธาภิเษกนะครับตั้งแต่ปี 2565 นะครับ ลักษณะเบี้ยแก้นะครับ ก็จะเป็น เบี้ยนะครับ ด้านในแล้วก็เป็นพอกครั่งพุทรานะครับ จารหมึกทองนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมีโค้ดนะครับมีโค้ดมีเลขกำกับนะครับ ทุกองค์นะครับ ข้างในนะครับก็จะมีเสียงประหลอด เสียงประหลอดนะครับ ด้านในครับเป็นประหลอดน้ำนะครับ สำหรับที่จัดส่งให้ลูกค้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแพ็คซีลกล่องเดิมนะครับ ลูกค้าไปลุ้นเลขโค้ดเอานะครับ รุ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่าในส่วนของเรื่องเบี้ยแก้นะครับ จะช่วยเรื่องปิดปัดกันแก้นะครับ สิ่งที่มองไม่เห็น แก้จากภัยร้ายกลายเป็นดีนะครับอันนี้มีประสบการณ์มาแล้วนะครับ บอกเลยว่าพุทธคุณสุดๆนะครับ ยุคนี้บอกเลยว่าต้องมีสนใจทัก ID Line 081-282-9968 รับประกันแท้ตลอดชีพครับ